สวัสดีครับ เคยสังเกตกันไหมครับว่าผักไทยบ้านๆที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย บางทีมันอาจจะมีพลังพิเศษซ่อนอยู่โดยที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของมะเขือพวงกันครับ มันเป็นเรื่องจริงเลยนะครับว่าบางครั้งเนี่ยของดีที่สุดสำหรับสุขภาพของเรา มันอาจจะวางอยู่ตรงหน้าเรามาตลอดเลยก็ได้ เพียงแต่ว่าเราอาจจะมองข้ามมันไปเท่านั้นเอง แล้วถ้าผมบอกว่าของดีที่ว่าเนี่ยมันคือเจ้าเม็ดกลมๆเล็ก ๆ ที่อยู่ในถ้วยน้ำพริกของเรามาโดยตลอดล่ะครับ น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรกกันเลย มาทำความรู้จักกับภาพจำของมะเขือพวงกันก่อน ก่อนที่เราจะไปล้วงความลับที่ซ่อนอยู่ข้างในกัน คือเวลาเราพูดถึงมะเขือพวงเนี่ย ภาพแรกที่ขึ้นมาในหัวของหลาย ๆ คนเลยก็คือไอ้เม็ดเขียวๆขมๆที่อยู่ในน้ำพริกกะปิใช่ไหมครับ เป็นแค่เครื่องเคียง แต่คำถามก็คือ บทบาทของมันมีแค่นั้นจริง ๆ เหรอ หรือว่ามันมีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ เอาละครับ และนี่คือไฮไลท์ของเรื่องราวในวันนี้เลย เราจะมาเปิดเผยพลังที่ซ่อนอยู่ 5 อย่างของเจ้าผักเม็ดเล็ก ๆ นี้กัน เตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ แล้วก็เป็นข้อที่เด็ดที่สุดเลยก็ว่าได้ คือเรื่องของการลดไขมันในเลือดครับ แล้วนี่ไม่ใช่แค่พูดกันลอยๆนะครับ มันมีสารสำคัญที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง แถมยังได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการด้วย สารตัวนี้เนี่ยชื่อว่าซาโปนินครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันทำงานเหมือนเป็นฟองน้ำธรรมชาติเลย ที่คอยไปดักจับไขมันเลวหรือ LDL ไม่ให้ร่างกายเราดูดซึมเข้าไปเยอะเกินไป พอไขมันเลวลดลง เลือดของเรามันก็ไหลเวียนได้สะดวกขึ้น ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขา confirm มาแล้วด้วยนะครับ พลังข้อที่2นี่มาจากรสชาติของมันเลยครับ ไอ้รสขมๆที่เป็นเอกลักษณ์ของมันนี่แหละ มันไปช่วยกระตุ้นให้น้ำย่อยในกระเพาะของเราทำงานดีขึ้น ใครที่แบบว่ากินอะไรแล้วแน่นท้อง ท้องอืดบ่อยๆเนี่ยมะเขือพวงช่วยได้ดีเลยละครับ ยังไม่หมดนะครับ ในมะเขือพวงเนี่ยยังมีทั้งวิตามินซีกับสารต้านอนุมูลอิสระด้วย พูดง่ายๆก็คือเป็นเหมือนกองทัพทหารที่คอยปกป้องร่างกายเรานั่นแหละครับทำให้เราไม่ป่วยง่าย ไม่ติดเชื้อไวรัสได้ง่าย ๆ ใครที่เป็นหวัดบ่อยๆ ข้อนี้น่าจะถูกใจเป็นพิเศษ สำหรับข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะกับคนที่ต้องดูแลเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดเป็นพิเศษ เพราะว่าในมะเขือพวงมีใยอาหารสูงมาก ซึ่งเจ้าใยอาหารนี่แหละครับที่จะไปช่วยเบรก ช่วยชะลอไม่ให้น้ำตาลมันพุ่งพรวดเข้าไปในกระแสเลือดของเราเร็วเกินไป และพลังข้อสุดท้ายครับ ก็คือการบำรุงหัวใจ ในมะเขือพวงมีแร่ธาตุตัวหนึ่งที่ชื่อโพแทสเซียม ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันช่วยปรับสมดุลของเหลวในร่างกายเรา พอสมดุลมันดี ความดันโลหิตมันก็จะค่อยๆ ลดลงเองตามธรรมชาติ เป็นการดูแลหัวใจในระยะยาวเลยครับ โอเค พอรู้สรรพคุณทั้ง 5 ข้อไปแล้ว ทีนี้คำถามคือ แล้วจะกินยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดล่ะ มาดูกันในส่วนนี้เลยครับ จริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องกินเยอะ ๆ นะครับ แต่คือการกินอย่างสม่ำเสมอ ปริมาณที่แนะนำก็คือประมาณสักครึ่งถ้วยถึง 1 ถ้วยตวงต่อวันก็พอแล้วครับ ไม่ต้องเยอะ แต่ขอให้กินเป็นประจำ แล้วเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะค่อย ๆ มาเอง แล้วจะกินแบบไหนได้บ้าง หลักๆ เลยก็มี 3 วิธีง่าย ๆ เลยครับ จะกินสดๆ เลยก็ได้ เอาไปใส่ในแกงก็ได้ หรือถ้าใครไม่ชอบขมมากจะเอาไปลวกกินกับสลัดก็ดีเหมือนกัน อ่ะ สไลด์นี้จะสรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ถ้าอยากเน้นเรื่องใยอาหารแบบเต็มๆ เพื่อช่วยเรื่องระบบขับถ่าย การกินสดกับน้ำพริกนี่ดีที่สุดเลยครับ แต่ถ้าอยากให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารบางอย่างได้ดีขึ้นเนี่ย การเอาไปปรุงให้สุกอย่างใส่ในแกงเขียวหวานงี้ ก็จะ work กว่า ส่วนใครที่รู้สึกว่ามันขมไป หรืออยากได้แบบย่อยง่าย ๆ ก็เอาไปลวกครับ รสชาติมันจะอ่อนลงเยอะเลย แน่นอนครับ เหรียญมันมี 2 ด้านเสมอ ของดีก็มีข้อควรระวังเหมือนกัน เพื่อให้เราได้ประโยชน์สูงสุดและปลอดภัย เรามาดูกันสักหน่อยดีกว่าครับ มีอยู่ 3 ข้อหลักๆ ที่อยากให้ระวังกันนิดนึงนะครับ ข้อแรกเลยสำหรับผู้ป่วยโรคไตในระยะท้ายๆ อาจจะต้องจำกัดปริมาณหน่อย เพราะว่าโพแทสเซียมในมะเขือพวงมันค่อนข้างสูง ข้อ 2 คนที่เป็นกรดไหลย้อนแบบรุนแรง รสขมของมันอาจจะไปกระตุ้นอาการได้ ก็ลองเริ่มจากน้อยๆดูก่อนนะครับ และข้อสุดท้ายสำคัญมากเลย คือต้องล้างให้สะอาดจริงๆนะครับ เพราะมันมาเป็นช่อๆใช่ไหมครับ ดินหรือสิ่งสกปรกมันอาจจะไปติดอยู่ตามซอกได้ง่าย มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เราลองมาเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อมะเขือพวงกันดีกว่า จากแค่ผักเคียงธรรมดา ให้กลายเป็นฮีโร่บนจานอาหารของเรากัน คือถ้าให้สรุปตัวตนของมะเขือพวงนะครับ มันไม่ใช่ผักที่หน้าตาสวยหรูอะไรเลย ไม่ใช่อาหารเสริมที่ต้องจ่ายเงินแพงๆ แต่มันเป็นเหมือนผักที่ซื่อสัตย์นะครับ คือทำงานของมันไปเงียบๆ แต่ผลลัพธ์คือร่างกายเราดีขึ้น เลือดสะอาดขึ้นลำไส้ดีขึ้นแบบนี้เลย และนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกที่สุดในวันนี้เลยครับ ว่าการจะมีสุขภาพที่ดีเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหรือว่าแพงเสมอไปเลยนะ บางทีมันอาจจะเริ่มต้นง่าย ๆ แค่จากน้ำพริกหนึ่งช้อน กับมะเขือพวงบนจานข้าวของเรานี่แหละครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากข้อคิดนี้ไว้นะครับ เพราะว่าทุกๆคำที่เรากินเข้าไปอ่ะมันไม่ใช่แค่ทำให้อิ่มท้อง แต่มันคือการสร้างลมหายใจให้กับวันพรุ่งนี้ของเราครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ